You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะผมแล้ว Hiano อยู่กับเว็บ uplay789 นะเป็นเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะผมวันนี้ Hiano ก็อยู่กับ เกมจินนี่นะก็พอดีมีท่านผู้ชมขอมานะก็พอดีมันกำลังจะเข้าช่วงเวลานะก็เลยมาขอจัดเลยกันจัดรอเข้าช่วงเวลานะ ก็ มีทุนอยู่300กว่าบาทนะผมกับเกมจินนี่นะก็ มาดูกันว่า จะรอดไหมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าของพวกนี้มันไม่มี 100% อยู่แล้วนะครับผม ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอนะไป ลุยฮะเดี๋ยวขอปรับเบ็ด อุ่นเครื่องแล้วกันนะมาทุน357นะครับวันนี้ พอดีคนดูขอมาก็เลยจัดให้เลยนะไม่รอช่วงเวลานะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อไปนะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มลัคกี้ไทม์ของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผ่านไปแล้ว ไวเหมือนโกหกเลย ดูทรงแล้วน่าจะแห้งอยู่นะคุณดูนะ ปกติเกมปั่นๆพวกนี้เฮียจะใช้ เทคนิคนี้นะเทคนิคนี้ที่เฮียใช้อยู่นะ ก็มันได้ผลไหมมันก็ได้ผลแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่ 100% นะครับผมทุกอย่างนะไม่มีคำว่า 100% นะครับผม มันอยู่ที่ดวงกับช่วงเวลาของเราด้วยนะไม่ใช่ว่า คือให้เกมนี้ไปต้องกดเกมนี้แล้วต้องแตกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคุณดูนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฝากไปติดตาม เพจ Facebook ของเฮียด้วยนะผมแล้วก็ช่องสำรองของเฮียทั้ง2ช่องด้วยนะแต่ช่องสำรองของเฮียจะไม่ค่อยลงคลิปนะครับผมนานๆจะลงครั้งนึงนะ ส่วนมากเลยจะลงช่องหลักนะ ยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจกันให้เฮียด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะมี กิจกรรมมาแจกแน่นอนครับเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บสักพักหนึ่งแล้วกันนะ ขอเวลาตั้งตัวกันนะ ช่วงนี้แห้งแห้งแห้ง เฮ้ย มาดิ มาวะ มาว่ะเบส5 บาทคุณดู เดี๋ยวผมขอเอาแบบโหดๆเลยแล้วกันนะผมคิดว่าดวงผมมาว่ะ เอา หมุน5เลยกันนะหมุน5คือเนี่ยหมุน1ครั้งตัวคูณมันจะเพิ่มทีละ5นะไอ้ที่ผมเล็งไว้นะพวก y นั้นถ้า y 8นั้นถ้า y ไม่มาก็จบ อดงก็มีแต่ตัวสูง12นั้นคือมีแต่ตัวแพงเนี่ยไม่มีตัวถูกแต่ว่ามันเข้ายากเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวผมขอมองไปที่ หมุน5รอบตัวคูณเพิ่มทีละ5แล้วกันนะ โอเคไหมคนดูไป ทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดคนดวงดีนะต้องเอาวันนี้นะคือหมุนติดแตกไม่แตกตัวคูณมันก็เพิ่มนะ เห็นไหมเพิ่มแล้วเนี่ยผมบอกอู้ดูดิคูณ10ไปดิปุ้ง24เดี๋ยวคูณ15แล้ว โป้ง12คูณ15 What the fuck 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 เห็นไหมเห็นไหมนี่ นั่น ผมบอกแล้ว คูณ20ไปอู้ได้ฟรีมา1รอบไปต่อลูก คูณ20แล้วคูณ25แล้ว พุ่ง ทำไมไม่แตกสร้อยหรือว่าแตกแหวนหรือว่าแตก เสียดายว่ะแม่งว่าวคนดู ว่าวไปนิดนึง เสียดายว่ะ ไปเดี๋ยว ขึ้นเบสเลยกดเองหรือว่า auto ดีกว่า auto ก่อนดีกว่า นะ ตอนนี้ขี้เกียจปั่นเพราะว่าคนดวงดีครับปั่นเองหรือว่า auto คนมันจะแตกมันแตกแล้วนะ ถ้าแบบว่า auto ไปแล้วมันแบบ ไม่ไหวจริงๆไม่ได้ไม่เข้าเลยอะไรแบบนั้นเฮียถึงจะปั่นเองนะ เออ อือ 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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่เข้าอ่ะ อือหือ อย่างเงียบดีเพื่อน โอ้โหผ่านไป20รอบแล้วเบส8แม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคุณดูนะ กำลังจะผ่านครึ่งทางแล้วนะครับคุณดู กดเองสัก หน่อยแล้วกันนะคนดูไม่ไหวแล้ว auto ไม่ไหวเฮ้ยดูดิกดเอง future buy มาเลย แถวแรกสวยมาเด็กแตกโป้งแถว1แถว3นี่ ผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมบอกแล้ว ถ้าเข้าแถว1แถว3นี่โอกาสแตกมีเยอะมากเลยขอแค่แถว2มันเป็นตัวแพงนะ ลูกอย่างเงียบดิ จินนี่ลูกรักอย่างเงียบอย่างเงียบ ใครแตกเกมไหนแตกผมเรียกลูกรักหมดอ่ะ <laughs> งามไส้แล้วมึง เดี๋ยว ลดเบรกกันแล้วกันแม่งเดี๋ยวเจ๊ง เดี๋ยวอยู่100สุดท้ายคนดูมา scatter อยู่ไหนหมด มาช่วยชีวิต พ่อหน่อย scatter อารมณ์พ่อ ไอ้แค่ จะแห้งแล้วจะแห้งแล้ว เอ้า เหลือ20 บาทนี่ไม่แห้งกว่าคนดู ต่อว่ะไม่แห้ง เดี๋ยวรอบนี้ผมขอเอา8รอบแล้วกันนะ8 8ใบล็อกนะ8ใบล็อก ล็อกโอเคไหมคนดู ไป แต่คือจะได้เลิกตาทุนได้ทุนคืนก็ยังดีนะ โอ้โหวายไม่มาแบบนี้จบแล้ว โอ้โห2รอบเลยว่ะวายไม่เข้า วายเข้าแล้วโอ้โหแม่งไปเข้าแถวที่5 วายมาอีกแบบนั้นดิโอ้โหแล้ว กว่าจะเลื่อนมาถึง มาเลยเจ วาย วายมาอีกมา วายลุ้นวายอย่างเดียววายมาวายมา วาย วายมาแตก229มันต้องอย่างนั้นดิ วายมาเนี่ยยังไงก็แตกแตกแตกวายเหลือแถว1แถว2อะแตกแน่ๆวายมา อุ้ยไม่แตกว่ะ291ก็ยังดีนะผมยังดีกว่าไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวไป ก็โอกาสสุดท้ายนะครับขอไปที่เบส10แล้วกันนะ วัดไปเลยนะ มาดู มาหมดก็คือหมดนะ เราสลับไปออโต้บ้าง ผมว่า จินนี่มันไม่ใจร้ายกับผมขนาดนั้นหรอก มา พูดเลยว่าเลยป้าอีกแล้ว ยายกันเลย ไม่น่ารอดหรอกคนดู เหลือ50สุดท้ายได้อีก5รอบ ไปฮะ4รอบ จบน่าจะจบ รอบสุดท้าย เฮ้ยยัง เอ้า ยังปะยัง ไม่สุดท้ายและยังไม่ท้ายสุด ต่อชีวิต โอ้โห2รอบ ใกล้จบแล้ว เฮ้ย มา รอบสุดท้าย มาว่ะไอ้เหี้ย เหลือ10 บาทสุดท้ายกันดูอีกเจ็ดเข้ เมื่อกี้อะ เอาแบบโหดๆไปเลยแล้วกันวัดเลยนะวัดเลยนะเบส10นะคนดูนะ ไอ้เหี้ยโคตรเอา จังหวะนรกอีกแล้วมาคูณ5ไปไม่เป็นไร เบาๆในรอบแรก เฮ้ยคูณ10แล้วเว้ยดาบคูณ10มาดิ240มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาวะ เอาเรื่องว่ะคนดูไอ้เหี้ยผมถึงกับยืนขึ้นเลยเนี่ย ไอ้สัตว์ ตัวแพงมาคูณ15แล้วได้หมุนฟรีอีกมาดิถุงคูณ40คูณ15 600ป่ะวะ600มาดิ ยังเอา แล้วได้ฟรีมาอีก2รอบคนดูเอาดิ ไปคูณ20แล้วเว้ย อุ้ยอย่าว่าวอย่าว่าวว่ายแหละว่ายแหละอย่าว่าว เอ้ยมงกุฎ32คูณ15อีกเท่าไหร่วะน่ะ เฮ้ย What 800 What the fuck สองรอบหมุนอย่าว่าวอย่าว่าวอย่าว่าวว่ายแหละ ว่ายอย่าว่าวว่ายแหละอย่าว่าวอย่าว่าวรอบสุดท้าย คูณ35ได้ฟรีมาอีกหนึ่ง35คูณ6เท่าไหร่วะน่ะ กดไปดูดิ220โอเครอบสุดท้ายตัวแพงๆมาสักรอบหนึ่งนะคูณ40แล้วนะ คูณ40แล้ว ตัวแพง โอ้โหแม่งทำไมสร้อยไม่เข้าแถว2วะ ไอ้เหี้ยคูณ40เสียดายว่ะ 1,888 บาทโอเคยังดีนะครับผมเมื่อกี้ยังหวานนรกเลยเหลือ10 บาทสุดท้าย ดูดิเนี่ย เหลือ11 บาทสุดท้ายอ่ะแล้วผมเข้าอ่ะ ไอ้เหี้ย เลิกเลยดีกว่าเลิกก็คือแบบ ใจผมแม่งเต้นตึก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 แล้วอ่ะถึงมันเยอะนะครับผมสำหรับคนทุนน้อยนั้นนี่คือเยอะมากนะ แตกแบบนี้คือว่าเยอะมากนะก็โอเคครับเฮียขอเลิกเลยแล้วกันนะครับผมก็ กำไรประมาณ 1,600 นะก็สำหรับท่านผู้ชมใดที่เข้ามารับชมคลิปเนี่ยแล้วชอบนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเป็นไรเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย หวาน